สวรรค์นั้นไม่ได้อยู่ในอก นรกไม่ได้อยู่ในใจ เหมือนอย่างที่เราเข้าใจแล้วก็พูดสนุกปากตามๆกันมาเท่านั้นนี่นะจ๊ะ เพราะทั้งนรกและสวรรค์นั้นเป็นภพภูมิ ที่มีอยู่จริง แล้วก็เป็นของสากลที่ทุกคนในโลกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาหรือเผ่าพันธุ์ใดเนี่ย จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ก็สามารถที่จะไปบังเกิดอยู่ในนรกและสวรรค์ได้ทั้งสิ้น ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลของบุญและบาปที่แต่ละคน ได้เคยสั่งสมไว้ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือพูดง่ายๆคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตามกฎแห่งกรรมนั่นเอง แม้ว่าตัวเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่ทั้งนรกและสวรรค์นั้นก็ยังคงมีอยู่ อุปมามันก็ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่เป็นของสากล สำหรับมวลมนุษยชาติทั้งหลาย ซึ่งถ้าใครตาดีและก็ลืมตาดูก็จะมองเห็น ส่วนใครตาดีแต่ไม่ลืมตาดูก็จะมองไม่เห็น แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วละว่าเราจะศึกษา เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมในช่วงที่ตัวเรายังมีชีวิตอยู่ จนหายสงสัย เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและดีงาม หรือจะรอให้ไปเห็นตอนที่ตัวเราตายไปแล้ว หรือที่เราคุ้นๆกับประโยคที่ว่า เราจะเชื่อตอนเป็น หรือจะไปเห็นตอน นั่นเองนี่นะจ๊ะ ส่วนถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เชิญมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเถิด Come and see จ้ะ